ลิลิน อะลิลิน 13 14 15 16 17 18 อีก 5 วันหนูก็ 3 เดือนแล้ว หนูก็จะครบ 3 เดือนแล้วค่ะ ใช่ไหมลูก เวลามันเร็วจังเลยแหละ ลูกก็จะครบ 3 เดือนแล้ว กินนมแม่ตลอดเลย กินนมแม่มา 3 เดือนแล้วนะ แม่ไม่ได้ออกไปอ้อล้อที่ไหนเลยอะ เพราะหนูไม่กินนมเสริม หนูจะต้องกินนมแม่ตลอดเวลาเลย ใช่ไหม ใช่ไหม คุณลี่หลิน ออกไปไหนก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงต้องรีบกลับเข้าบ้าน หน้าจริงๆของหนูตอนนี้นะ หน้าเล็กแล้วก็ตัวขาวกว่าในรูปเยอะเลยแหละ <coughs> วันนี้แม่ไม่สบาย ไม่สบายเพราะว่าพักผ่อนน้อย ดูแลหนูนี่แหละ ฉันเชื่อแล้วว่าพ่อแม่ทุกคนน่ะรักเรา รักลูกทุกคน กว่าจะโต มันเหนื่อยมากเลยนะเนี่ย มันเหนื่อยมากๆเลยนะ กว่าจะเลี้ยงกว่าจะโต เข้าใจความรู้สึกของการเป็นแม่แล้วแหละ ฉันก็รักแม่ของฉันมากเลยนะ ฉันเป็นลูกคนแรกของเขา เขาก็คงต้องรักฉันมากเหมือนกัน เหมือนที่ฉันรักเธออะ ใช่ไหม เหมือนที่ฉันรักเธออะ เหมือนที่ฉันรักเธออะ